สวัสดีครับสบายดีมื้อนี้ก็มาอีกมื้อนึงอยู่บ้านนาดีนะครับ ปะเทอมาเจอหาปลามื้อนี่ เมื่อก่อนเห็นไปเล่นน้ำอยู่ ได้บ่ละ
ได้จะบ่หากะมาบ่
โอ้ หากะมาเนาะ ไป <laughs> โอ้
ไม่ได้จักตัวเลย
ยังบ่ได้จักตัวเลย
โดย
ปลา อันนี้นี่สิเมื่อแล้วบ่
โดย
เอาคือพาเมื่อจ้ะสะ ขานอยู่ อืม <laughs> สิกลับแล้ว สมาซาโพด อ่ะ บ่ได้จักตัวเลยเนาะมื้อนี้
อยู่ห้วยพุ่น
ห้วยไส
ห้วย
หลังบ้านพอ
โดย
อันนี้สิไปพุ่นบ่
โดย
โอ้เบิ่งก่อนเด้อเพื่อได้ไปเบิ่งนำซะมองที่เขาเล่นน้ำพุ่นติ
โดย
อ๋อ
เราจะไปไปตึกอยู่พุ่นบ่
เออตึกหลังบ้านนะห้วยหลังบ้านกับเจ้านะ
ไป ในบ้าน
<laughs> แต่ไอ้ที่ตามไปเบิ่งเด้อได้ยินเนาะ <laughs> น้องอันนี้นะ หาแต่เป็นสาวนี่แหละไปเล่นน้ำอยู่เมื่อน่ะ ไปเข้าเดินทางต่อ แต่บ่มั่นใจนะครับเด้อว่าที่พาไปเบิ่งน้องเพิ่นหาปลาบ่นะ เดี๋ยว แต่สิมาเลาะบ้านนาดีนะครับหลัง ฝนเศร้าตกนะครับมาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านกับเจ้านะ มนต์เสน่ห์แบบ มาย่ำใดกัน สึคักนะครับบ้านนาดีนี่ ถึกใจเลยถึกใจ ถึกใจผมขนาดเลย
ที่เขาเจอ
เดี๋ยวเราจะ โอ้ยงัวดักดำ ใส่นอ
เรา
เห็นตาจ้อยอยู่ปะ ไปดิ่งข้างใน อ๋อ อาลาตาจ้อยครับดิ่งข้างในนะ เพิ่นอยู่ใส่เนาะ ข้างในเนาะไปจ้ะ ถ้า ถ้าจอดนี่บ่ย้ำหาเราเอา ลายอยู่บ่ล่ะ
แต่ไรด้วยตัวหอยนอนนะก็อีกโลกหัว
อันนี้เข้าอย่าง
เขากำ
เข้ากำเอาไปยังกินบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นนึ่ง
หนึ่งเนาะ
เฮ็ดขนม
เฮ็ดสังขยา เอาก็สังขยาหัวเนี่ยเฮ็ดสังขยา
นี่ น้องตำข้าวกำนะ
น้องอย่างก้อนนี่นะ
เขาว่าใจจริง
น้องอย่างชื่ออย่างเนี่ย
หรือมอน
อ่าน้องมนน้องมน
น้องบนน้องมนสาวบ้านนาดีตำข้าวกำ
ดาราอีกนะตอนนี้กล้องแบบ
น้องมนสาวบ้านนาดี เออนาดีกันหากหูได้ว่านาดียังมีต่ำเข้า
นี่แหละบัดตอนเขาเฮ็ดบุญให้เต็ก
โอ้
ฉากเดี๋ยวบ่ได้เศร้าเมื่อยเลย
บ่ได้เศร้าเลย
มีต่ำเข้าทุกเงื่อนบ่แถวนี้
อีกโลกอะไรโอนอีกโลกเลยอีกโลกคงจักเจ้า
เฮ้ย
อีกโลกบุญอีกโลกเลย
พูดอะไรของเขาวะ
โอ้ต่ำเข้า
เอ๊ะ
ไปนะอันนี้วิ่งอีกโลก
เฮ้อเลยใบเจ้าจะกระตะอีกโลก
เอาบุซีด
บอกภาษาลาวเอา
เข้ากำสีบ่ได้เลยมันขาว
โอเคเสือกลอกไปเสือตาสมุยแล้ว
สิ
โอ้
โอ้เขาคุยอะไรกันวะ
เหมือนอยู่
สับสนไปหมดแล้ว
เหมือนอยู่ประเทศที่สาม
เอาให้น้องตามไปอย่าไปลบ
เออ
น้องเศร้า
น้องกำลังได้จังหวะเลย
เมื่อยได้ตำดู
มนเอาเจ้าบ่ได้ต่ำตลอดเด้โดดๆต่ำแต่มันก็เมื่อย
โอ้
โอ้บ้านนาดียังมีต่ำเข้าเด้อพี่น้องเด้อข้างลายเลยยามบุญเนาะ
เลย
เด้อมาตำข้าวใช้ผู้สาวเด้อ
ต่ำเข้าซอยผู้สาว
ลองอยากลองตำได้ปะ
ตามรถ
เฮียเลยมันหกถ้าต่ำไม่เป็น
จริงเหรอ
มันมันหกออกบ่
ขอขอขอสักสามสี่ช็อตได้ไหม
ได้
อยากลอง
ตำนะ
นิชานิชาจับตำให้หน่อยดิ
หนูตำ
จับจับก็ได้จับซื่อๆจับจับหน่อยจับสักกระเบือให้พี่
เพิ่งสังเกตว่าเปลี่ยนคนต่
เปลี่ยนคนตำแล้ว
แล้ว
เนี่ยคนเนี้ยดังแน่นอน
คนตึกกระดุ้งเมื่อกี้นี่นะนี่นะ
ำเออ
คนที่เราคุยกันปากทางกันนะทำไมเดินมาเร็วจัง
อยู่เพื่อนว่าน้องพลอยน่ะบ่สบายบ่เศร้าเลยบ่เป็นไข้โอ้จะได้สีย่างไปลิ้นเพิ่น
เป็นอย่างไรเนาะ
ตามละน้องยังอันนั้นน่ะชื่อยัง
น้องพิมพ์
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 เมื่อกี้น้องมุนบ่
เอื้อยแต่นี่ อันน้อง
ตัวนี้เลยตัวนี้แหละน้อง
น้องพิมพ์อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบสาม
สิบสาม
สิบสาม
เอา
เท่าเท่านี่เลยนี่ก็สิบสี่
อย่าเลย เรามันแก่แล้ว
โชคดีโชคดีมาเจอกันน้องคนตามเขา
น้องน้องพี่พี่ขอน
เจอเลยพ่อเขา
เอาต่อไปสิฟัดเข้าบ้านนี่ เอาเข้าใส่ใส่เอียงนะเขาเจะฮ้องลืมเลย กระด้ง
บ้านพี่เรียกกระด้ง
เออกระด้งเหมือนกัน
ฟัดเขา
ขายเอามันเลยกะชงเงินให้มันขนมกิน
อืม ควัดควัดควัดขึ้นมา
กำลังตำเขา ฝากขนมมาให้น้องกินหน่อยเด้อ
มาโลดมือ
ฝากขนมมาให้น้องกินหน่อยเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปแล้ว
มื้ออื่นก็ไปเฮียนกันย่างเอา
ย่างเอามือ อยู่ใช่โรงเรียน
ทางไปกวนควายพุ่นบ่
โดย
โอ้
เรียนชั้นไหนแล้วเนี่ย
ย่างไปบ่นี่ย่างไป
มสอง
มสอง
เอาฟัก
นี่เขาไปฝัดให้ไก่
ร้อนไหมเนี่ย
สวยงามเนาะวิถีชีวิตพี่น้องบ้านนาดี เมืองมหาไซ แขวงคำม่วน นี่น้องพี่
ตอนนี้เปลี่ยนมือมาเป็นมือของแม่เฒ่านะ เห็ดมาเนี่ย ตะกี้เป็น
ยัง
เอ้ยกับน้อง
ชื่ออย่างนี้มัวชื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งชื่อ
เอาวัว ชื่อน้องขาวโอ้ตั้งเมื่อกี้
โอ้
ยังมาทัดใส่ขายเป็นโลน้ำสลา
เป็นทับเป็นโลเขาขายแนวใดนี่
ไม่ได้แค่เป็นโลละชั้นนี้ละสี่สิบนะ
โอ้เออบ่ทอดโลเนาะเฮ็ดเป็น แบ่งเป็นกองเป็นกองใส่ถุงเอา
เข้าหรือว่าเป็นไข่ฮะ
มื้อที่มีห่อข้าวต้มนะที่เพิ่นบ้านมันจะมีบนกองข้าว
ขนมข้าวต้มเลยเขาเฮ็ดเลย
เดี๋ยวพอดีเจอนั่นเลยเนาะ พอดีเจอตามเข้าเลย
หอมอ่ะ นี่ professional อันนี้ตำมา
ไปเลย
แม่เป็นไข่เลย แล้วก็เจ็บ
ไอหลายบ่เจ็บอยู่
ไม่ได้ไอมามันเจ็บตึก
โอ้แบกนักเลยเนาะ แบก
ปกติก็เคยฮิต
ไข่ไข่จังมือละ
สามมื้อ
สามมือละ อ่าก็ไข่มือนี้
เจ็บเอิร์กเศร้าเลยว่าแต่ตอนนี้
พอเป็นไข่แล้ว
โอ้
นางเอกเฮาเป็นไข่แล้ว
เป็นไข้บ่สบายหาแต่สิช่วง
สามมือเลย
สามมื้อ
หากระสีช่วงเขาได้ยิน เพื่อนว่าอ่อนน้องพลอยเป็นไข้
เออพอเออมื้อนั้นจังเรียนเล่นไปเล่นน้ำน้ำกัน
ไอ้จ่อยโทรมาว่าว่ามาลินวอว่าไหว
แต่ว่าเป็นไข้ก็เลยพลาดมาก็เลยแวะน้องพลอย
เป็นไข้
เมื่อใดบุญบ้านเลยน้องพลอย
มื้ออื่น
มื้ออื่นห่อข้าวต้มเหรอ
แม่มื้ออื่นห่อข้าวต้ม
อืม
โอ้ยบุญเลยแหละมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นใส่บาตร
มื้ออื่นใส่บาตรนะ มื้ออื่นก็บุญ
เขาเขาจัดแบบแต่จัดอยู่ไส
บ้านเตน
อ๋อไปบ้านแตนพอ โอ้บ่แม่นอยู่นี่เนาะ
บ่แม่นอยู่นี่
เรามีกิจกรรมแล้ว
เราไปใส่บาตรอยู่พุ่นบ่
แม่นใส่
โอ้ ผมคิดว่าเป็นบุญบ้านนี้เลยบ่แม่นเนาะ
ว่ามีวัดอยู่บ้าน
อ๋อ เฮ็ดเฮ็ดร่วมกันกับบ้านแตนเลย
พ่อชวนนะพ่อ
เพิ่นเอาเพราะว่า
พุทธนาบ่ งานบุญ เอาเชิญเชิญชวน เอฟ ซี แน่มาเล่นบุญ
มาลินบุญบ้านน้องพลอยเด้อ
อ่าเล่นบุญบ้านน้องพลอยเด้อ มื้อใดเนี่ยวันวันที่เท่าไหร่มื้อนี้มื้อนี้วันที่สี่บ่
ฮะ
นี่วันที่สามดิ
เบิ่งเบิ่งวันที่
สามบ่
ที่สาม
เออสาม
อืมวันนี้วันที่สาม
เอา เอาไหมเอาไหมเชิญชวนเล่นบุญบ้านน้องพลอยเด้อ
มาเด้อมาลินบุญบ้านน้องพลอย มื้ออื่น
วันที่สี่เนาะ
เมนวันที่สี่
วันที่สี่กันยาหรือว่าวันที่สี่เดือนเก้าปีสองพันยี่สิบห้า วันถือวันพฤหัสบ่ มื้ออื่น
แม่นวันพฤหัส
ถือวันพฤหัสเนาะวันที่สี่วันศุกร์ใส่บาตร
วันศุกร์ใส่บาตร
โอ้ ถ้าเราได้อยู่ไกลแถวนี้จะมาดิ้นบุญคือกันแล้วเฮากันเนาะ
สิมาอยู่ก่อนนะนี่
อยาก
คือสิบ่ไกลดอก
อยากบ่อยากเห็นตอนกับเจ้าใส่บาตรนะคือสีงาม
อืม
กระเจ้าใส่บาตรเด้อบ่อยู่นี่
บ่ตอนเช้า
จักโมง
แปดโมงเก้าโมง
โอ้บ่ดึกปานใดจ้ะ
เออ
เดี๋ยวพี่จะตื่นมารอตอนตีสามเลย
คิดว่าบางบ้านก็เจ้าใส่ตั้งแต่ห้าหกโมงพุ่นนะ
อืมอันนี้แปดโมงเพราะว่ามัน
อืม
แปดโมง
หลายบ้านเนี่ยบ้านเตนบ้านพนไร่ก็ไปใส่คนเดียว
โอ
อ๋อ
้
วันเดียวกันเลย
อืม
แต่มันเพราะไรเลย
ให้ยังนึ่งข้าวบ่ฮะ
นึ่งข้าว
โอ้น้องพลอยโอ้ได้ถ่ายน้องพลอยนึ่งข้าวแล้วมื้อนี้ช่วยข้าวแล้ว
น้องพลอยไม่สบาย
แม่น
เป็นอย่างนะ
ตามสบาย
เจ็บเอิก
อ๋อเป็นไข้
บ่สบ น้องพลอยนี่บ่สบายแต่หน้าใส
อ๋อ ไอบ้างบอกไอไหม แต่พี่ไอนะ